ลุย เมนูอะไรครับ
ส้มตำ
ส้มตำ มา
ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้เหรอ ริมคลองเนี่ยที่เดิม ริมคลองบรรยากาศดีๆ ของเรานะฮะ ลุยลุยลุย ดู สวัสดีครับยัง ผัก ใบชะพลู อื้อหือ ดีมากเลยอ่ะจอนกินไง ส้มตำเหรอ อื้อหือ จำไหม ลุยต่ออย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวยกยอหน่อย อันนี้จะมีปลาเผานี่จบเลยนะเนี่ย จำเลยอะ ลองชิมส้มตำเนี่ยถือให้เปล่าเลยพ่อถ่ายเปล่าเลย มาลุย ส้มตำ ไม่หวานไปหน่อย ชอบไหม ครับ สีน่ากินอยู่แต่มันหวานไปนิดนึง เอาละเอายกยออ่ะ ไม่ไล่เลย เอ๊ะ สวัสดีครับ กินเลย